ทุกครั้งที่เรา มารำลึกถึงหลวงพ่อเทียนเราอย่ารำลึกอย่างเดียวนะเราสืบสาน ปณิธานของท่านด้วย ครับปฏิปทาของหลวงพ่อคืออะไร ช่วยกันสืบสานช่วยกันส่งต่อแสงเทียน ให้กระจรกระจายไปนะครับ ทั้ง บรรพชิตทั้งพระสงฆ์ ทั้งฆราวาสทั้งอุบาสกอุบาสิกานะครับ เราร่วมไปด้วยกันนะครับ วันนี้มีโอกาสร่วมกับคุณ เอี้ยวชัยพรนามประทีปนะครับผู้หนึ่งที่ ร่วมสืบสาน ปฏิปทาของ หลวงพ่อเทียนนะครับ ของอาจารย์เขมานันทะ ร่วมกันสืบสานเป็น ดวงไฟเปลวเทียนเล็กๆนะครับที่ส่งต่อธรรมะของท่าน ผมขอเริ่ม วันนี้ด้วยบทกลอนร้อยกรอง ชื่อว่าแสงเทียนแสงธรรม บ้านบุกหม ลมหนาว เช้าแดดใส สายน้ำไหล ห้วยสวย ระรวยรื่น ถิ่นอุดมถิ่นน้ำ ความยั่งยืน กำเนิดท่ามไฟฟืน บุรุษน้ำ เติบโตกับความจริงสิ่งรอบข้าง ต้นแบบอย่างถางทางทุกขวากหนาม จากความเชื่อสู่ความเชื่อ รูปเนื้อนาม ผลิบานตามวาระการ สมัยนั้น คนจริงยังไม่เคย สิ้นสงสัย ความโกรธไม่เคยหายไป ทั้งความฝัน ตัวของตัวมิอาจฝืนการยืนยัน บุญบาปอันกลั่นกลาย ไหว้สมมุติ บุญกฐินรินรากฉากสุดท้าย ขอเคลื่อนย้ายสู่เกิดก่อบริสุทธิ์ ตั้งสัจจะอธิษฐานมุ่งหน้ารุด สู่ความจริงสิ้นสุด มิลังเล ตั้งสัจจะอธิษฐานมุ่งหน้ารุด สู่ความจริงสิ้นสุด มิลังเล จากความเชื่อสู่ความจริงเห็นสิ่งใหม่ ทั้งภายนอกภายในไหวหักเห ทุกการเคลื่อนเข้าไปเป็นเร้นลวนเล ยามรู้สึกนึกคิดเทจำเจมา รู้ซื่อๆหูซื่อๆคือต้นหลัก เห็นความจริงเพียงทายทักมีใฝ่หา รู้สึกตัวลึกล้ำเครื่องนำพา เห็นความจริงซึ่งหน้าปรากฏตัว เห็นความจริงซึ่งหน้าปรากฏตัว สร้างจังหวะจะโคนความต่อเนื่อง ทั้งความคิดกลเขื่อนเฟืองล้อยั่ว ราวกับแมวดักจับหนูจนหนูกลัว ใจอยู่บ้านมีรั้วมีมัวเมา พุทธกาลเยือนย้ำปลุกคำสอน พุทธะไม่อาจอ้อนวอนด้วยขลาดเขลา รู้เพื่อตื่นเบิกบานแสงสิ้นเงา สิ้นพันธะสิ่งเร้าเฝ้าชีวิต เทียนเปล่งแสงแห่งธรรมเลิศล้ำค่า อยู่เหนือกาลเวลาฟ้าลิขิต ทางความจริงเจิดจ้าทั่วทุกทิศ เป็นมิ่งมิตรจริงแท้อนันตกาล บ้านบุบหมลมหนาวเช้าแดดใส สนามในหมุดหมายสติสถาน สร้างจังหวะสุดท้ายทิ้งลมปราณ ยังเบิกบานในเรือนรังกรุณา พุทธกาลเยือนย้ำปลุกคำสอน ด้วยแสงเทียน ธรรมพรเฝ้ารักษา ผู้เห็นธรรมครองธรรมคำโลกา เรืองแสงในดวงตา แสงเทียนธรรม ผู้เห็นธรรม ครองธรรม คำโลกา เรืองแสงในดวงตา แสงเทียนธรรม สืบสานปณิธาน สติธรรม ของหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ ในขณะนี้เรามาร่วมรำลึกนะครับ ส่งท้าย บูชาท่าน เมื่อ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้ว ท่านละสังขาร อย่างบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ เปลวเทียนเทียนทำหน้าที่สุดท้ายแล้ว ค่อยๆดับแสง เทียนเล่มนั้นส่งต่อแสงเทียน ไปทั่วทุกแดน ไม่ว่าเหนือสุดใต้สุดทั่วแคว้น แดน แดนดินไทย นะครับ ตอนนี้ก็เกือบได้เวลานะครับ เรามานั่ง ด้วยความรู้สึกรำลึกถึงหลวงพ่อ จนเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็มาฟังเรื่องราวของหลวงพ่อเทียน ผ่านบทเพลงจาก คุณชัยพร นำประทีปนะครับ